ข่าวนี้ค่ะแม่ทัพภาคที่ 3 ค่ะ ก็ได้รับมอบน้ำดื่ม สนับสนุนการแก้ไขปัญหาไฟป่าและหมอกควันในพื้นที่ 17 จังหวัดภาคเหนือค่ะ ที่บริเวณโถงกลางกองบัญชาการกองทัพภาคที่ 3 ค่ายสมเด็จพระนเรศวรมหาราช ตำบลบ้านคลอง อำเภอเมืองจังหวัดพิษณุโลก พลโทกิติพงษ์แจ่มสุวรรณแม่ทัพภาคที่ 3 ได้ทำการรับมอบน้ำดื่ม เพื่อสนับสนุนแก้ไขปัญหาไฟป่าและหมอกควันในพื้นที่ภาคเหนือจำนวนทั้งสิ้น 6,000 ขวด จากคุณบัวผันเผือกใต้ ผู้จัดการฝ่ายการตลาดและการขายภาคเหนือตอนล่าง และคณะค่ะบริษัท Advanced Wireless Network จำกัดค่ะ
ในการนี้นะคะแม่ทัพภาคที่ 3 ก็ได้กล่าวขอบคุณนะคะ แล้วก็เป็นภาคีเครือข่ายของภาคเอกชนที่สำคัญในการร่วมกันบูรณาการสนับสนุนการแก้ไขปัญหาหมอกควันไฟป่าในพื้นที่ภาคเหนือ โดยหลังจากนี้จะดำเนินการส่งมอบน้ำดื่มให้แก่ชุดปฏิบัติการป้องกันและดับไฟป่า ในการปฏิบัติภารกิจการเฝ้าระวังลาดตระเวน แล้วก็ดับไฟป่าเพื่อให้บรรลุตามเป้าหมายต่อไปค่ะ
เรียกได้ว่าไม่ใช่เฉพาะหน่วยงานราชการแล้วก็ภาคประชาชนนะคะ
ค่ะ
ที่มีการขับเคลื่อนในการที่จะป้องกันไฟป่า ในอันนี้ค่ะก็จะมีชุดปฏิบัติการป้องกันและดับไฟป่าด้วยซึ่งเป็นกองกำลังของทางทหารเนาะเขาก็มีการปฏิบัติงานลงพื้นที่ปฏิบัติงานกันอย่างต่อเนื่องอย่างเต็มที่ทางหน่วยงานที่เกี่ยวข้องเนี่ยหรือว่าคนที่เขาอยากจะสนับสนุนหรือว่าให้การช่วยเหลือให้กับผู้ปฏิบัติงานเนี่ยเขาก็เลยนำน้ำดื่มมาบริจาคให้เพื่อที่จะให้มีการพักผ่อนเนาะมีการดื่มน้ำมีพักผ่อนบ้างค่ะ
ค่ะ ใช่ค่ะ ใช่ค่ะกอง